นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาทำเทียมนี่ เป็นพระพุทธรูป เป็นแลนด์มาร์ค ที่เที่ยวของอำเภออู่ทองนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ตลาดอ้าว ทำไมมานั่งอยู่นี่แล้วเนี่ย อ้าวเดี๋ยวไปไหนกันต่อครับ นั่งรถเวียนนี้นะ เวียน โอ้ร้อน
ถ้าเดินน่ะตายแน่นอนหนู
<laughs> ร้อน ร้อน
เป็น heat stroke แน่นอน
โน่นเดี๋ยวพี่ เขาพาไป
มาไหนแม่
แม่เข้าห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดดี นะ
ไม่ได้เข้าไปดูเลย
โอ้โหมีโชว์สะดือด้วยเนี่ยนะ <laughs> อ๋อมาแล้ว
หนูก็เห็นแค่นี้
เอาไป ขึ้นเลย
ป๊าขึ้นดิ
โอเค